ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอิ๋วชวนปลูกจะพาเพื่อนๆมาดูพืชทำเงินอีกตัวหนึ่งของที่สวนนะคะ ที่เราลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ ลงทุน ซื้อต้นพันธุ์ครั้งเดียวแล้วก็ปลูก แล้วก็เก็บผลผลิตขายได้ยาวๆนะคะ นั่นก็คือนี่ข้างหน้านี่เลยที่คุณยายกำลังทำอยู่นี่นะคะ ผักแป้นภาษาอีสานเรียกผักแป้นนะคะ ภาษาภาคกลางเรียกกุยช่ายนะคะ ผักที่เขาเอาไปกินเป็นเครื่องเคียงผัดไทย หรือ อีสานกินกับซุปหน่อไม้นะคะ แล้วก็ทำเป็นไส้ขนมอะไรประมาณนี้ค่ะ คือใช้ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ หรือ บางคนที่แบบว่าพิถีพิถันนิดนึงก็จะทำเป็นกุยช่ายขาวนะคะ ก็จะอัพราคาไปได้อีกนะคะ เป็นชนิดสายพันธุ์เดียวกันทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆตามที่โฆษณาสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้นะคะ ปลูกออกมามันอยู่ที่คนดูแลนะคะ ถ้าเราดูแลดีๆ ฟูมฟักเขาดีๆ เขาก็จะได้งามได้แบบนี้นะคะ อันนี้อิ๋วหอบหิ้วมาจากมหาสารคามกล่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เวลาที่มีลูกค้าขอซื้อขอแบ่งซื้อคุณยายก็จะทำการถอนนะคะ ถอนขึ้น หนึ่งต้นก็ปลูกลงหนึ่งต้นหนึ่งหัวนะคะ ทดแทนกันไปเขาก็จะงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ตลอดนะคะ อันนี้กรณีเราขายหัวพันธุ์นะคะ ถึงเราขายแต่เราก็ต้องปลูกทดแทนนะคะ ในเดือนกว่าๆเขาก็จะแตกออกมาเหมือนต้นหอมนะคะ แบบเดียวกันนะคะ สามารถถอนขึ้นมาแล้วก็ปลูกลงในที่เดิมได้นะคะ ทั้ง กุยช่ายและต้นหอมนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ปลูกซ้ำในที่เดิมได้นะคะ นี่แหละค่ะ มันเป็นข้อดีนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนไม่อยากจะลงทุนบ่อยๆซ้ำบ่อยๆ ถ้าปลูกพวกคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกนี้ คือปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตแล้วก็เราก็ต้องได้เริ่มต้นปลูกใหม่ใช่ไหมคะ แต่สำหรับพวกหอมนะคะ พวกหอมพวกกุยช่ายพวกนี้นี่เราตัดแล้วมันยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ปลูกบำรุงดีๆ ยิ่งแตกยิ่งแบ่งยิ่งแตกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะลงทุนครั้งเดียวสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะคะ ทีนี้การบำรุงดูแลรักษาก็อยู่ที่ใครมันนะคะ ว่าถ้าประคบประหงมดีๆหน่อย ได้สูตรปรุงดินดีๆหน่อย มันก็จะงามแบบที่คุณยายทำอย่างนี้นะคะ กุยช่ายเขาจะชอบแดดรำไร ไม่ชอบแดด 100% เหมือนต้นหอมนะคะ แตกต่างกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แปลงที่วางเห็นปลูกอยู่คู่กันนี่คือ ถึงจะเป็นพื้นที่เดียวกันนะคะ แต่เพื่อนๆสังเกตนะคะ ข้างบน เหนือแปลง กุยช่ายนะคะ จะเป็นเถาของบวบหอมนะคะ อิ๋วจะปลูกบวบหอมเนี่ยนะคะกำลังเก็บผลผลิตนะคะกำลังให้ผลผลิตเลย เมื่อเช้าเขาลูกค้าก็มาเหมาไปนะคะ เหลือแต่ลูกเล็ก ๆ ไว้แล้ว ลูกโตๆเขาเอาไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะเพิ่งเริ่มแต่ดกมากๆนะคะ ไอ้ส่วนของบวบหอมขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะคะ อันตัวเนี้ยอิ๋วเก็บพันธุ์เองแล้วก็ปลูกมาใช้เวลาหลาย ๆ ปีแล้วนะคะเพื่อนๆคืออยู่ตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆที่อยากจะได้พันธุ์หอมที่ดกๆสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่ออิ๋วมาได้เดี๋ยวอิ๋วส่งไปให้ปลูกนะคะ อันนี้คือพันธุ์นิ่งแล้วเพื่อนๆสามารถเอาไปปลูกแล้วก็จะได้ดกๆสวยๆแบบนี้ เหมือนกันนะคะ นี่ปลูกง่ายๆค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวอิ๋วจะคุยเรื่องบวบหอมให้ฟังแล้วกันนะคะ วันนี้คุยเรื่องผักแป้นเนาะพอดีว่าวันนี้ อันนี้ไม่ได้ทำขาย ไม่ได้ทำขายอย่างเดียวนะคะ พอดีเรานึกอยากกินนะคะ ก็เลยให้คุณยายมาตัดแล้วจะเอาไปทำผักดองนะคะผักแป้นดองนี่อร่อยนะคะ แต่ว่าต้องพิเศษนิดนึงต้องฟันดีๆหน่อยนะคะ ฟันดีๆ ฟันแข็งแรงนะคะเคี้ยวต้องใช้พลังงานนิดนึงนะคะ จะเหนียวกว่าส้มผักต้นหอมจากต้นหอม ส้มผักบัวเนาะมันจะผักบัวนี่จะกรอบกว่านะคะ แต่ตัวนี้จะเหนียวนะคะ ก็ดูความสามารถของฟันของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้พอดีว่าตอนเย็นจะมีลูกค้ามารับต้นหอมเอ้ยต้นกุยช่ายผักแป้นเนี่ยไป เขาขอซื้อเพื่อนของอิวนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่ะ เห็นสวยเขาขอให้คุณยายทำให้แล้วเขาจะเอาไปคั้นส้มเหมือนกันนะคะเขาคั้นส้มขายถุงละ10 บาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวถามคุณยายก่อน คุณยายนั่นกำเท่าไหร่คะน่ะ อย่าบอกนะว่า5 บาท
กำละ5 บาท
5 บาทจริงด้วยไหนโชว์หน่อย <laughs> 5 บาทแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ที่นี่มีที่นี่ที่เดียวละมั้งยโสธรนะคะ อันนี้คือผักพื้นบ้านคือแบบว่า เราจะไม่หวงมากนักและอีกอย่างเพื่อนๆซื้อกันด้วยนะคะ แล้วมันอีกอย่างหนึ่งมันเป็นผักที่แบบว่าตัดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะนี่นี่นี่ดูคุณยายตัดชัดๆนะคะ
ตัดก็ยิ่งแตก
เอาเคียวเกี่ยวเลยนะคะจำมิดเลยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะงอกขึ้นนะคะ นี่ ถึงได้บอกว่าลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ นี่เฉือนมาอย่างนี้เลย เห็นไหมคะงามๆแล้วทีนี้เทคนิคการปลูกและการดูแลเหมือนอยู่เคยทำวิดีโอแล้วนะคะ แต่ว่าจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสูตรการปรุงดินเนี่ยเหมือนกันทั้งสวนนะคะ ถ้าติดตามอยู่ตลอด จะรู้ว่าอยู่ใส่อะไรบ้างนะคะ บอกไปอีกรอบดีกว่านะคะ <laughs> เผื่อท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ มีปุ๋ยคอก แกลบดิบ แล้วก็หน้าดินร่วน หน้าดินนี่ก็ขุดๆเอาแถวนี้แหละนะคะ ผสมอย่างละเท่าๆกันนะคะ รองพื้นแปลงด้วยใบไม้แห้งนะคะ ใบไม้แห้ง หรือใบไม้สดก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆหาได้นะคะ รองให้หนาๆเลย แล้วก็เอาดิน3ส่วนที่ผสมกันแล้วโปะข้างบน รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ทำการปลูกได้เลย ปลูกได้ทุกชนิดนะคะ จะได้งามแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่วงหนึ่งเดือนแรกนะคะ จะมีอาการแบบเหลืองๆนิดนึง เพื่อนๆก็ใช้เคมีใช้ตัวยูเรีย หรือปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ช่วยเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้แกลบดิบเป็นส่วนผสมนะคะ แกลบดิบเนี่ยเขาจะดึงไนโตรเจนจากพืชเราไป ย่อยสลายตัวเขานะคะ ไอ้ดึงเอาความเขียวๆอะค่ะ เอาไปมันจะมีฤทธิ์เพื่อไปย่อยสลายนะคะ มันพืชผักของเรามันก็เลยจะขาดความเขียวนะคะ เพื่อนๆต้องเพิ่มไนโตรเจนให้เขาเป็นพิเศษนะคะ โดยใช้เคมีโรยช่วยเขานิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนแรกนะคะ แต่พอแกบเก่าแล้วทีนี้ไปโลดเลยไม่มีปัญหานะคะ เราใช้เคมี ช่วยเขาสัก2สัปดาห์ครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ ดูคุณยายจะได้กี่บาทนะคะ ตัดไปเวิ้งหนึ่งได้10 บาท 15 บาทและได้รู้สึกจะได้3กรัมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อน น่าจะเอาสัก40 บาทคุณยาย 40 บาท ให้เขาไปคั้นส้มเขาก็จะเอาไปขายเหมือนกันถุงละ10 บาท แล้วก็เขาก็จะทุบมะเขือเหลืองๆอะค่ะ ผิวเหลืองๆอะใส่เข้าไปซอยๆหั่นๆเข้าไป แล้วก็เป็นพริกสดนะคะ ให้ลูกค้ากัดด้วย โอ้ยอร่อย แซ่บหลายนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดูว่า เวลาที่คุณยายตัดแล้วมันจะเป็นยังไง จะสังเกตว่าข้างหน้านี้บางส่วนก็ สูงบางส่วนก็เตี้ย นั่นก็คือผ่านการตัดจากคุณยายไปแล้วนี่นะคะ พอคุณยายตัดไปเมื่อกี้เนาะตัดจำมิดนี่ค่ะเพื่อนๆหย่อมนี้นะคะ หย่อมข้างหน้านี้ตัดไปก่อนเพื่อน แล้วมันก็งามเท่าๆเนี่ยพร้อมที่จะตัดใหม่เป็นรอบ2แล้วนะคะ แต่หย่อมนี้เพิ่งตัดนะคะ รู้สึกจะเมื่อไม่ถึง2สัปดาห์นะคะ เนี่ยพวกเนี้ยคุณยายคั้นส้มผักให้อิ๋วกินไปแล้วนะคะ ส้มผักแป้นนะคะ เขาก็จะงามขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วมีบางส่วนที่เป็นยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นี่คือคุณยายถอนขายนะคะ ถอนแบ่งขายแล้วเราก็เอาปลูกลงไปหัวเดียวนะคะ ทีนี้ก็เขาก็จะแตกขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็เสมอกันเองนะคะ เพื่อนๆนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ให้เว้นว่าง เราถอนขึ้นต้นไหนแล้วก็ปลูกลงไปต้นนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้เนื้อที่รกร้างนะคะ เนี่ย ส่วนหัวพันธุ์นะคะ หัวพันธุ์ต้นพันธุ์ที่เพื่อนๆอยากจะได้แบ่งไปปลูกอะไรประมาณนี้ก็แอดไลน์อิ๋วเข้ามาได้นะคะ อิ๋วมีบริการส่ง อิ๋วขายกิโลกรัมละ 80 บาทนะคะ พร้อมค่าส่งอีก เหมาเลย 60 บาทนะคะ ทุกอย่างคิดแค่ 60 บาทนั่นแหละ นอกจากจะเป็นกล่องใหญ่โตมโหฬารจริงๆ ก็ค่อยบวกไปตามสภาพตามที่เขาเรียกจ่ายจริงอะค่ะ ค่าขนส่งเนาะ ไม่เอาเปรียบกันนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกในการโอนนะคะ อันนี้ก็มีบริการเหมือนกันเนาะ อันนี้คือบอกราคาไปเลยนะคะ อิ๋วขายอยู่อย่างนี้ทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวนะคะ ขายกิโลละ 80 บาท แบ่งไปให้เพื่อนๆไปปลูกนะคะ ปลูกใส่ ถ้าคุณอยู่คนเมืองก็ปลูกใส่กระถาง ถ้าคนมีเนื้อที่เยอะอย่างนี้ก็ลงเป็นแปลงแบบที่อิ๋วพาทำนะคะ แล้วปลูกแล้วมันไม่ได้งามไม่ได้แบบนี้ก็ทักเข้ามาถามได้นะคะ ทักไลน์อิ๋วมาถามก็ได้ไลน์ส่วนตัวนะคะ อิ๋วยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะ นี่ จะบอกเท่าที่ตัวเองสามารถบอกได้นะคะ นี่อยากให้งามแบบนี้ แต่ว่าต้องขอแดดรำไรนิดนึง ถ้าอยู่กลางแจ้งเกินไปเขาจะไม่ค่อยชอบ มันจะไม่เขียวสวยแบบนี้นะคะ นี่ แต่ถ้าต้นหอมนี่ถึงจะเป็นแดด 100% นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรื่องของผักกุยช่ายหรือผักแป้นก็จะมีประมาณนี้ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ